ที่บอกว่าวันนี้ นั่นก็คือ วันที่ ที่นี่นั้น ถูก คุมโดย ซอมบี้ เฮ้ย โอ้ ไหนเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยจากเมื่อก่อน ที่เมื่อก่อนนั้น ยังมีเมืองอยู่แล้วเรา ได้ถูกลักพาตัวมาที่ไหนก็ไม่รู้ ว่าแต่ธงนี่มันมาทำอะไร โอ้ช่างมัน ฮะ เอาล่ะไหนดูซิในตัวมีอะไรป่ะ อือฮึ ตัวเราก็ยังมีของแปลกๆอันนี้คืออะไร โอเค เอ้ยนั่นใครน่ะ เออ คุณเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมช่วย
ร้องเป็นร้องเก่งนะคะพี่ เข้าถึงอารมณ์เพลงได้เป็นอย่างดี
ฟุบฟุบเดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยว คุณเป็นอะไรครับ
มีเสน่ห์นะฮะโดยภาพรวมการร้องน่าฟังและมีเสน่ห์แต่ยังไม่สะกด ถ้าจะให้สะกดผมว่าเติมพลังกว่านี้หน่อย มันมันฟังไม่อิ่ม แค่นี้
ผมช่วยคุณลุกขึ้นให้นะครับ ว่าแต่ คุณเป็นใครครับทำไมถึงยังอยู่ที่นี่แต่ ปึ๊บ อ๋อไอ้หนู แกรีบออกไปจากที่นี่เลยนะ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะที่นี่นั้นมีซอมบี้ยังไงล่ะ งั้นล่ะครับ เอาละเอาอาวุธนี้ไป โอ้ขอบคุณครับอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ขอบคุณครับเอาล่ะเจ้าหนูรีบไปซะ
อันนั้นเขาปูกระเบื้องก็ได้
เ
นี่เป็นผู้รับเหมาน่าจะได้ double แชมป์
ออเขาคงเป็นอะไรมาก มากกว่าที่คิดฮะ
ทีนี้ร้องเพลงอะไรครับ
ก็ไหนซอมบี้ดิเฮ้ย นั่นอะไร อ่ะเจ้าลา เอ๊ะนั่นตัวอะไร เฮ้ยคุณคุณคุณ คุณเฮ้ยผมไม่ปลอดภัยนะ คุณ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 เฮ้ยคุณ คุณคุณคุณ คุณเฮ้ยใครยิงกู เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้นี่หว่าเฮ้ยแกบังอาจยิงฉันเจ้าหนู แกต้องตายทุกคนฆ่ามันฮะ ทุกคน ฉันจะตายแล้ว อืมเฮ้ย แกบังอาจยิงพี่ฉันเหรอ เฮ้ย ยา ไม่ตายแฮะ นี่ เฮ้ย เฮ้ยหนู แกบังอาจยิงเพื่อนฉันได้นะ หนูแกต้องตาย อ้อ โอ้ยซอมบี้ ไม่ใช่ต้องเจอปืนนี้ ยาตุ่ม นัดเดียวเหรอ ฮู้ เกือบไปแล้ว เอ๊ะที่นี่บอกแล้วว่าที่นี่คือเมืองซอมบี้อะ ฮ่ามันไม่จริง ที่นี่กลายเป็นที่ที่มีแต่ซอมบี้ไปซะแล้วสินะ เอ๊ะ ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะใช้นี่ฆ่ามันได้หรือเปล่า ว่าแต่มีแค่นี้เองกระจอกหน้า อี อ่าฮะตายไปซะ เฮ้อกระจอกหน้า แต่มันก็กระจอกจริงๆอย่างที่ว่าแหละ โอ้ ทำไมมันกระจอกจัง เอ๊ะ